วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 วันนี้ก็ตรงกับขึ้นกับ วันพระ แรม 8 ค่ำเดือน 12 วันพระ คำว่าวันพระวันละแปลว่าประเสริฐ นี่จะประเสริฐได้ก็อยู่ที่ การปฏิบัติ เนี่ยวันคืนก็เป็นธรรมดานั่นแหละ ถ้าเราตั้งใจ สร้างความดีมากขึ้น ทำสิ่งที่ทำให้ใจเรา สูงขึ้นก็เรียกว่าเป็นวันที่ประเสริฐ แต่ก็ตั้งเอาไว้ว่า 7 วันหรือ 8 วัน ครั้งหนึ่งก็เป็นวันพระ เราก็จะตั้งใจนี่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ นะเราก็จะตั้งใจเป็นวันพระของเราก็ได้เหมือนกัน เป็นการฝึกจิต เป็นการทำสมาธิ หรือเจริญสติ สำคัญมาก ความเห็นที่ถูกต้อง ของเราที่เรา มีความเชื่อและมีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าเนี่ยสำคัญ ความเคารพคารวะ ว่าพระองค์นั้น ตรัสรู้จริง มีปัญญา สามารถชนะกิเลสได้ เด็ดขาด ว่าพระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ บอกทรงรู้ทางที่ทำให้จิตบริสุทธิ์ได้ นี่เราศรัทธาก่อน เริ่มใส แต่เรายังทำไม่ได้ แต่เราไม่ละความเพียรไม่ละความพยายาม ไม่ละความมุ่งมั่น มีคุณธรรมที่จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จ ท่านก็ตรัสเอาไว้ ตั้งแต่เรื่องของความฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะ ความเพียรพยายาม ในการสร้างความดี จะเป็นการทำบุญให้ทาน หรือยิ่งขึ้นไปกับการสมาทานศีล สมาทานศีล มีความตั้งใจที่สูงขึ้นกว่าทาน เมื่อมีศีลแล้ว ก็มีศรัทธาที่จะปฏิบัติ ก็มาปฏิบัติธรรมะ ทำอย่างไร เราได้ยินคำว่าปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะได้ รู้ธรรมเห็นธรรมหรือบรรลุธรรม คำว่ารู้ธรรมก็รู้ตามความเป็นจริง เห็นธรรมก็เห็นตามความเป็นจริง บรรลุซึ่งธรรมก็รู้ซึ่งความเป็นจริง ในเบื้องต้นก็ปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะได้ รู้ธรรมแล้วก็เห็นธรรม ด้วยมีสติ เราได้ยินได้ฟังได้อ่านตำราก็คือสติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เมื่อเราหมั่นเจริญซึ่งสติ ให้มาก ในเบื้องต้นเราก็ต้องอดทน ข่มใจอดทนอย่างมาก เพราะเรารู้แล้วเมื่อก่อนก็ไม่รู้นะ เราก็ใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งละ ก็ไม่เห็นโทษของความวุ่นวายของใจ เห็นว่าเป็นปกติธรรมดามันก็คิดทั้งวันใจคิดทั้งวันนะ ไม่เคยหยุด เดี๋ยวก็ยินดีเดี๋ยวก็ยินร้าย เดี๋ยวก็โศกก็เศร้าเดี๋ยวก็หัวเราะ ก็ฟุ้งซ่านเอาไม่อยู่ คิดเรื่องนี้จบก็ไปคิดเรื่องนั้นคิดไปเรื่องอดีตก็คิดไปอนาคต ก็ปรุงแต่งไปอย่างนี้ทั้งวัน ทั้งคืน จนนอนหลับ ที่คิดมากๆวุ่นวายมากก็นอนไม่หลับก็มาก แต่ก็ดีอย่างหนึ่งเราเห็นความวุ่นวายของใจ นี่ก็เห็นทุกข์ อริยสัจ เห็นแล้วว่า ใจมันวุ่นวายนี่มาจาก ตัณหาอุปาทาน เราก็ต้องการความพ้นทุกข์ ตามพระพุทธเจ้ากับพระสาวกพระอรหันต์ ท่านก็สอนทางศีลสมาธิปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าผู้ที่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญานี้ จะเห็นธรรมได้และบรรลุธรรมได้ เมื่อเราทราบอย่างนี้เราก็เพียรเราก็พยายามก็ตั้งใจปฏิบัติ งั้นกำลังใจมันสำคัญใช่ไหม เราก็ได้กำลังใจจากการฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ ที่เรา เชื่อมั่นว่าท่านได้สำเร็จ เช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาย ถ้าเราทันท่านก็มีบุญวาสนาถ้าเราไม่ทันท่านก็ใกล้ชิดกับธรรมะของท่านนะ ที่ท่านสอน แนวทางปฏิบัติเราก็มาพยายามภาวนาปฏิบัติ เมื่อเรารู้แล้วเราก็หาวิธีการคือศีลสมาธิปัญญาศีลเข้าใจละการสำรวมกายวาจาให้ดี แต่สมาธิ ใจเราตั้งมั่นได้น้อยมากเราหลับตาภาวนา รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก คิดฟุ้งซ่านไปแล้ว นี่ต้องตั้งใจ เพราะเพื่อนเก่าทั้ง5คนเนี่ย จะมี นะ คุณฉันทะคุณ ไม่ใช่คุณฟุ้งซ่านคุณ ยินดี เรียกว่าคำว่าฉันทะคุณพยาบาทอย่างนี้เป็นต้น คุณทินมิทะ คุณอุทธัจจะกุกกุจจะคุณวิจิกิจฉาเป็นเพื่อนสนิทมานาน คบกันมานานกับใจเราเนี่ย แล้วใจเราก็ชอบมาก ก็เลยไม่ให้ใจเราสงบ นี่เรามีเพื่อนใหม่ก็คือกรรมฐาน เราต้องมาคบกับกรรมฐาน นี่คบกับบัณฑิต เพื่อนเก่าๆ5คนนี่มันไม่ใช่บัณฑิต มันจะพาเราไปวุ่นวาย เรามาคบกับบัณฑิต ได้ฟังคำธรรมะของบัณฑิตละ ครูบาอาจารย์สอนก็ทำกรรมฐาน กรรมะคือการงาน ฐานะเกิดที่ตั้งของการงาน การงานนี้เป็นการงานเพื่อความสงบ ของใจ ให้ใจเราอยู่ในอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียว เมื่อเรารู้อยู่นะ จะพุทโธธัมโมสังโฆนะ แต่เราต้องใจเย็นๆนะปฏิบัติไม่ใช่ใจร้อน ปฏิบัติไปกี่วันกี่เดือน ต้องการความสงบต้องการความสงบที่ลึกซึ้ง ถ้าเรามีวาสนาบารมีธรรมมาแล้วมันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเรา วาสนาเราน้อย เราต้องอดทนก่อน ทำปฏิบัติให้มากๆพยายามทำเถอะ เมื่อเราทำไม่หยุด เราต้องสงบ นั่นครูบาอาจารย์หลวงปู่ นะหลวงปู่ชาท่านบอก เอาในน้ำเนี่ยในแผ่นดินนี่มีน้ำอยู่นะเนี่ยเราต้องเจาะ บาดาลลงไปมันก็ต้องเจอต้องพบแหละ แม้ที่มันยากลำบากก็ไปสำรวจแล้ว เจอลงไปเป็น100 เมตร150 เมตรก็เจอน้ำนะ เพราะน้ำใต้ดินนี่มี อยู่ที่ว่า บางแห่งเจาะง่ายบางแห่งเจาะยาก ถ้าเราทำความเพียรไม่หยุดล่ะเราต้องได้ ก็สงบ จะเพื่อนเก่า5 คนนี่มันก็ถอยไปเราอยู่กับเพื่อนใหม่ นะยิ่งเราเลิกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคือพุทโธเนี่ย ให้ตั้งมั่นให้เชื่อมั่นแต่ว่าเราเลิกอย่างนี้ ทั้งวันทำมากๆจะสงบ เดี๋ยวนี้เราก็คงรู้แล้วนะ มี การที่เราต้องมีข้อมูลใหม่ เพราะนั้นเราต้องระวังด้วยในระหว่างวันถ้าเรารับรู้ข้อมูลอะไรมามาก เราต้องรับรู้ข้อมูลเท่าที่จำเป็น เราอ่านมากฟังมาก ไปสนใจเรื่องข้างนอกมากมันก็วุ่นวาย เป็นแต่เรื่องตัวตนทั้งนั้นแหละ เป็นแต่เรื่องของขันธ์ห้าทั้งนั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อาจจะเพราะเรื่องของเรามันก็วุ่นวายพอแล้ว เราก็แบกของหนักละ เราก็อาจจะไปแบกเรื่องราวต่างๆไว้อีก นะ ทั้งโลกละก็วุ่นวาย ไม่สงบ แต่เราก็ต้องรู้บ้างเหมือนกันรู้แล้วก็วางไว้ ก็มาภาวนา พยายามฝึกจิตให้สงบ นั่งไปชั่วโมงนึงอาจจะสงบสัก10 นาที นะค่อยๆสงบทีละน้อยละน้อย จิตกลับผ่องใสขึ้นอิ่มขึ้น มีความสุขขึ้นเราก็มารู้แล้ว อันนี้ ความสงบ ปิติสุขเกิด ขึ้นจากจิตที่สงบ ถ้าเรา คิดปรุงแต่งไปมากก็วุ่นวายพลังมันหมดละ เพราะฉะนั้นยิ่งจะเป็นนักบริหาร รับอารมณ์มากๆแต่เราไม่ได้มานั่งสมาธิ อารมณ์มันก็มากทุกวันทุกวันทุกวันเข้าเราก็ไม่พบกับความสงบหรอก นั่นถึงว่าวันหยุดวันหนึ่งก็อาจจะมาถือศีลมาปฏิบัติภาวนา แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราทำได้ทุกวันนะ ต้องนั่งกรรมฐานทุกวัน เป็นอาหารของใจ อาหารกายเนี่ยเราก็ทาน3 มื้อ 4 มื้อ เราก็ต้องตั้งเวลาที่จะรับประทานอาหารใจบ้างคือกรรมฐาน แต่ไม่ต้องรอเวลาหรอก เดินทางไปใกล้ๆก็นึกถึงกรรมฐานมัน ไม่ทิ้งกรรมฐาน เรียกว่าเป็นพระกรรมฐานเป็นโยมกรรมฐานนะ อบรมใจให้สงบพิจารณาก็ได้ ถ้าพุทโธอย่างเดียวมันจิตมันตื้อๆไปกับพิจารณาเลย กายนี้ประกอบด้วยดินน้ำไฟลม แยกออกไปแล้วแตกสลายก็เป็นความว่างไปไม่มีตัวเราของเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา เป็นความว่างสรรพสิ่งเป็นความว่าง ถ้าเราเห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างแล้ว มัจจุราชจะตามไม่ทันนะพระพุทธเจ้าสอนพระโมคคัลลาช พระโมคคัลลาชก็พิจารณาสรรพสิ่งเป็นความว่างก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยความทุกข์ไม่มี เกิดขึ้นกับท่าน เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยพยายามฝึกหัดปฏิบัติ อย่างนี้ เมื่อเราทำสม่ำเสมอเนี่ยศีลสมาธิปัญญา รวมกันเข้ามา ค่อยๆรู้ค่อยๆเข้าใจ ศรัทธามันจะมากขึ้น ฉันทะความพอใจในการปฏิบัติมันจะสูง เมื่อปิติมันเกิดมีความสงบความเพียรมันก็จะมี ถ้าไม่มีเลยไม่มีความสงบมันก็เบื่อหน่าย ปฏิบัติวันนี้ก็ไม่สงบ นั่งไปแล้วไปสงบมันก็ไม่อยากนั่ง แต่ถ้าเราพยายามอดทน อย่างไรเราต้องได้สงบ เมื่อเราได้ชิมความสงบขึ้นมาก็เป็นกำลังใจ แต่ในช่วงอย่างนี้แหละการทำบุญทำทานการรักษาศีลให้มีเสมอแหละสวดมนต์ภาวนาอันนี้ต้องอาศัยก่อนนะ อาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกสอนกรรมฐาน ชักจูงเราเกิดศรัทธาขึ้นทุกวันทุกวัน เหมือนเด็กๆเนาะ จนโตขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มุ่งภาวนา มีความเพียร มีสติที่ดี มีพลัง สนใจในการฝึกจิต ของเรา เมื่อสนใจในการฝึกจิตปฏิบัติไม่ขาด ไม่นานเราก็รู้สงบได้ กรรมฐานไม่ต้องไปสนกรรมฐานถูกจริตแล้วไหม เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าถูกทุกจริตเลยศรัทธาเรามีทุกคนเนี่ย ขอให้มีความเพียรความตั้งใจมุ่งมั่น เดินจงกรมมันก็ได้นั่งสมาธิ ให้พยายามให้เพียรไม่ขาด ความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิในที่สุดแหละ สมาธิตั้งมั่นขณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อย ไอ้คำว่าเล็กน้อยเนี่ยทำไปบ่อยๆเข้ามันจะมากขึ้น เหมือนกับเราหาทรัพย์สินเงินทองอะนะ เราก็รู้อยู่แล้วหาได้ทีละบาททีละร้อยทีละพันทีละหมื่นทีละแสนมันก็มากขึ้นแหละ นั่นก็ต้องระวังจิตของเรา เพราะไม่ใช่เรามาปฏิบัติกรรมฐานความโกรธความโลภมันหมดไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น มันยังโกรธอยู่มันยังโลภอยู่มันยังหลงอยู่ แต่ว่าอดทนไว้ ในที่สุดความโลภโกรธหลงมันก็กำลังน้อยลง ความฟุ้งซ่านมันน้อยลงก็สงบขึ้นมา แต่ให้เราตั้งไว้ก่อนว่าเราจะมุ่งหวังเพื่อความรู้ธรรมเห็นธรรม เป็นสำคัญ รักษาศีล ให้ทานก็เพื่อที่จะได้รู้ธรรมเห็นธรรม ต้องการใจสงบใจจะเกิดความรู้เป็นอย่างไร อยากจะรู้จังเลยเห็นธรรมมันเป็นยังไงเนาะ ให้ฝึกหัดปฏิบัติ ภาวนา ในที่สุดปัญญาเกิด ญาณเกิด รู้เห็น สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนัตตา เห็นความเกิดดับเห็นสังขารเป็น ก้อนทุกข์อย่างเงี้ย เห็นชัด ญาณเกิดเห็น มองไปเห็นความเกิดดับโอ้มันไม่มีเลย ในโลกนี้มีแต่ความเกิดดับความแก่เจ็บตายตรงนั้นเลย เห็นชัดเจนเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างมาก ชัดแจ้งเห็นสรรพสิ่ง ไม่มีความหมาย เราเห็นธรรม ถือพระรัตนตรัยได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ในเบื้องต้น ศรัทธาเราจะตั้งมั่นขึ้นนะ ศรัทธาความเพียรอิ่มอกอิ่มใจนี่ ไม่เคยได้รับมาก่อน นี่ผลของการปฏิบัติธรรมที่เราเคยฝึกมาแล้วนะ ถ้ามารวมกันเมื่อไหร่เราจะเข้าใจชัดแจ้งและมีศรัทธา มุ่งมั่นปฏิบัติจนปัญญาเกิด เราพูดในกองสังขาร ขอให้ตั้งใจกันทุกๆท่านนะ